การอยู่รอดในป่ากว้างได้เริ่มต้นรูปแบบใหม่ โดยส่งผู้รอดชีวิต สิบหก คนไปยัง阿拉สกาที่หนาวเย็นสุดขั้ว แต่ละกลุ่มมี สี่ คนและอนุญาตให้นำอุปกรณ์ สิบ ชิ้นเท่านั้น เนื่องจากไม่มีข้อจำกัดในกฎใดๆ ตามหลักแล้วกลุ่มสามารถใช้วิธีใดๆในการก่อกวน สมาชิกของกลุ่มที่ยืนหยัดถึงที่สุด จะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งล้านดอลลาร์ เมื่อเวลามาถึงวันที่สาม ร่างกายของผู้เข้าแข่งขันเริ่มอ่อนแอลง หากไม่ได้รับโปรตีนเพียงพอ คงจะไม่สามารถทนได้อีกนาน ดังนั้นทีมอาฟาจึงเริ่มไปที่ริมฝั่งเพื่อเก็บสาหร่ายที่กินได้ ระหว่างทางแอมเบอร์ยังจับหนอนตัวเล็กได้ตัวหนึ่ง แล้วลี่ก็ไม่พูดอะไรเลยยัดมันเข้าปากทันที รสชาติแม้จะไม่อร่อยอย่างที่คิด แต่ก็ช่วยเสริมโปรตีนได้ไม่น้อย ทั้งสี่คนเริ่มค้นหาตามริมฝั่งอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่กินได้จะไม่ปล่อยผ่าน แต่ในขณะนั้นเอง มีเงาดำลอยมาจากผิวน้ำไกลๆ เมื่อมองใกล้ๆปรากฏว่าเป็นหมีสีน้ำตาลหนักหลายร้อยกิโล การเจอสิ่งนี้ในป่ารกร้างไม่ใช่เรื่องปกติ ทำให้จิวที่อยู่ข้างๆตกใจจนหน้าตาเหวอ โชคดีที่พวกเขามีคนมากมาย หมีน้ำตาลก็เป็นครั้งแรกที่เห็นสัตว์สองขามากมายขนาดนี้ หลังจากสำรวจสักพักก็รีบหายไปในป่า ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกตึงเครียด อย่างไรก็ตามในตอนนั้น เสียงปืนดังขึ้นทำให้ความเงียบของท้องฟ้าแตกสลาย ยังไม่ทันที่ทุกคนจะตอบสนอง ไม่นานก็มีเสียงปืนครั้งที่สอง ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้จะมีผู้เข้าแข่งขันออกจากการแข่งขันสองคน ทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่คาดคิดเลย พอดูใกล้ๆปรากฏว่าเป็นสองหนุ่มจากค่ายนักฆ่า พวกเขาไม่ได้บอกความคิดที่จะถอนตัวกับเพื่อนร่วมทีมเลย ตื่นเช้ามาก็ยิงปืนสัญญาณทันที ฮาเวียและไบรอันที่ได้ยินข่าวต่างโกรธมาก ตามที่คอรี่บอกพวกเขาขาดประสบการณ์การเอาชีวิตรอด ทนไม่ไหวกับสภาพแวดล้อมที่นี่จึงขอถอนตัว อีกด้านหนึ่งไม่อยากทำตามคำแนะนำของฮาเวีย จริงๆแล้วเด็กหนุ่มทั้งสองยังเด็กเกินไป สุดท้ายก็ต้องถอนตัวจากการแข่งขันทั้งคู่ และตอนนี้ค่ายนักฆ่าเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงสองคน แต่นี่ถือเป็นข่าวดีสำหรับสมาชิกกลุ่มอื่น เพราะเป็นโอกาสที่ดีในการจับโปรตีนได้มากพอ จอร์แดนจากหน่วยเดลต้าเริ่มทำเบ็ดตกปลา เขาตั้งใจจะไปตกปลาที่ริมทะเลสาบเพื่อลองดวง แต่กลับจบลงด้วยการโยนเบ็ดนานสามชั่วโมงที่ริมฝั่ง ในขณะที่ฝนข้างนอกเริ่มตกหนักขึ้น อย่างไรก็ตามจอร์แดนก็ยังไม่ได้อะไรเลย เขาไม่อยากกลับค่ายมือเปล่า จึงตัดสินใจไปดูสถานการณ์ที่กลุ่มชาลีข้างๆ เขาจึงเดินผ่านป่าเล็กๆไปยังที่พักของพวกเขา พอเจอกันก็เริ่มต้นด้วยการเยาะเย้ยสามคนนี้ พวกเขาเห็นจอร์แดนก็งงไปหมด จากการสนทนาทราบว่าจอร์แดนพวกเขาจับได้ไก่หนึ่งตัวและปลาหนึ่งตัว ณ ตอนนี้อาจจะเป็นทีมที่รอดตัวดีที่สุด ยังไม่ทันที่ทุกคนที่นั่งอยู่จะตอบกลับ จอร์แดนก็เสนอว่าตอนนี้ทีมของชาลีเหลือแค่สามคน พอดีทีมของเขาก็มีคนอยากจะออก ถ้าพวกคุณมีใครสักคนมาร่วมกับพวกเรา ก็จะมีอาหารกินไม่หมด สามคนที่ได้ยินเกือบจะกลั้นหัวเราะไม่อยู่ พวกเขารู้ว่านี่คือเรื่องที่จอร์แดนแต่งขึ้นมา บางทีพวกคุณอาจจะไม่ดีเท่ากลุ่มของพวกเราด้วยซ้ำ สามคนตรงหน้านี้ไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูด จอร์แดนที่รู้จักสถานการณ์ก็รีบหนีไปทันที จริงๆแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อในคำพูดของเขาก็ไม่สำคัญ เพียงแค่ปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ในใจพวกเขาก็พอ หลังจากจอร์แดนไปแล้วคนอื่นๆ ถึงเริ่มเปิดเผยความจริง และบอกว่าถึงแม้จะลำบากแค่ไหน ทีมก็จะไม่แตกแยกเพราะเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันที่ทีมอัลฟา หลังจากยุ่งมาตลอดเช้า พวกเขาก็ได้ต้มซุปหอยแมลงภู่สองถ้วยเต็ม แม้ขนาดไม่ใหญ่แต่ก็อุดมไปด้วยสารอาหาร ใช้ไฟแรงต้มประมาณครึ่งชั่วโมง สภาพจิตใจของทุกคนก็เริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้น แต่พอถึงกลางดึก ลุงหลีกลับเริ่มไออย่างรุนแรง ดูจากอาการนี้ปัญหาคงจะรุนแรงมาก รอจนถึงเช้าวันถัดไป เขาที่แข็งแกร่งเสมอก็เริ่มหลั่งน้ำตา ถ้าตามสภาพนี้ตัวเองคงอยู่ไม่ไหวแน่ ในที่สุดด้วยการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีม เขาก็ยังมาถึงริมฝั่งและยิงปืนสัญญาณ ไม่มีทางเลือกไม่สามารถเพราะการแข่งขันที่จะเสี่ยงชีวิตของตัวเองได้แต่ที่หลังจากที่เหล่าลีถอนตัว ในสนามยังเหลือผู้แข่งขันทั้งหมด สิบสอง คน เมื่อเห็นว่ามีคนจากทีมอัลฟาออกไป ทำให้ทีมเดลต้าที่อยู่ไกลออกไปดีใจมาก แบบนี้พวกเขาก็มีคู่แข่งน้อยลงอีกหนึ่งคน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงวันที่หก ช่วงนี้แทบทุกวันฝนตกตลอด ไม่ว่าจะตกปลาตัดไม้หรือล่าสัตว์ ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย จนถึงวันที่เจ็ดในที่สุดอากาศก็แจ่มใส การปรากฏตัวของดวงอาทิตย์อีกครั้งทำให้ผู้เข้าแข่งขันมีกำลังใจขึ้นมาใหม่ ในขณะนั้นเองเสียงเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นรอบๆ ที่แท้ทีมงานรายการส่งเฮลิคอปเตอร์มาแจกจ่ายเสบียงให้พวกเขา ข้างในนอกจากจะมีเครื่องมือสำหรับสร้างแพแล้ว ยังมีกฎการแข่งขันใหม่อีกด้วย ที่แท้ไม่ไกลจากค่ายของพวกเขามีเกาะเล็กๆ อยู่ ทีมงานรายการวางกรงดักปูไว้ห้ากรงบนเกาะนั้น สมาชิกแต่ละกลุ่มต้องสร้างแพไปถึงกลางเกาะ ใครที่ได้กรงดักปูก่อนจะสามารถพลิกสถานการณ์ทั้งหมดได้ แต่เวลาที่สามารถไปถึงเกาะได้ในแต่ละวันมีเพียงสามชั่วโมงเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปน้ำทะเลจะเริ่มสูงขึ้น จนทำให้เกาะเล็กตรงกลางถูกน้ำท่วม ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องทดสอบความเร็วของผู้แข่งขัน อี ซี ทรี เอ็น วี อาร์ จี เอ็น เอ เพื่อให้ได้กรงจับปูเร็วที่สุด ทีมชาลีจึงเริ่มดำเนินการก่อน เซตในฐานะวิศวกรมืออาชีพ การสร้างแพไม้สำหรับเขานั้นง่ายมาก จึงเริ่มสร้างแพไม้รวมกับนิก ถ้าพวกเขาจับปูได้ก็จะนำหน้า แต่สำหรับฝ่ายนักฆ่าแล้ว สมาชิกสองคนที่เหลือจะทำอะไรก็ลำบาก ฮาเวียเสนอให้พวกเขาเดินไปตามชายฝั่งก่อน แล้วค่อยสร้างแพเมื่อใกล้ถึงเกาะ แม้ว่าไบรอันจะสงสัยในความคิดนี้ แต่ฟังดูเหมือนจะมีประโยชน์จริงๆ จึงยอมตามคำสั่งของฮาเวีย จากนั้นทั้งสองก็เตรียมอุปกรณ์และเริ่มเดินทางลงไปตามแม่น้ำ ในขณะเดียวกันมาถึงฝั่งเดลต้า เนื่องจากทั้งสี่คนเข้ากันได้ดี ดังนั้นในการสร้างแพไม้ก็มีความเห็นตรงกันอย่างน่าประหลาด เริ่มจากใช้ไม้ทำโครงสร้างพื้นฐาน จากนั้นผูกยางทั้งสี่ล้อไว้รอบๆ ที่เขาว่าคนเยอะพลังมากคำนี้ไม่ผิดเลย ไม่นานความคืบหน้าของพวกเขาก็เสร็จไปมากแล้ว ในขณะนี้ทีมค่ายนักฆ่าได้เดินหน้าไปแล้วสองชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับจัสตินจากทีมอัลฟา ในการพูดคุยเขาก็ได้ทราบแผนการของทั้งสองคน ดังนั้นจัสตินจึงเสนอที่จะทำการแลกเปลี่ยนกับพวกเขาทันที ถ้าเขาเป็นคนแรกที่ไปถึงเกาะ กรงดักปูที่ได้จะถูกแบ่งให้พวกคุณหนึ่งอัน ในทางกลับกันถ้าพวกคุณเป็นคนแรกที่ไปถึง ก็สามารถแบ่งให้ทีมเราได้หนึ่งอันเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งสองคนก็ไม่ลังเล เนื่องจากตอนนี้ทีมของพวกเขาเหลือแค่สองคน จึงตกลงร่วมมือกับจัสตินทันที บางทีในอนาคตอาจจะได้ร่วมงานกันอีก ไม่นานนักสองคนจากค่ายนักฆ่าก็มาถึงใกล้เกาะเล็กๆ ฮาเวียก็เริ่มทำแพไม้ทันที เขาบอกว่าเคยเห็นแพไม้แบบนี้ในทีวี แต่พอทำจริงๆจะเป็นอย่างไรนั้นก็ยังไม่แน่ใจ ในขณะที่จัสตินมีความคิดที่ซับซ้อนกว่านั้น เขาวางแผนที่จะทำแพที่ปลอดภัยที่สุดในสนาม เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า เพื่อนร่วมทีมผู้หญิงสองคนไม่เห็นด้วยกับความคิดของเขา พวกเธอคิดว่าไม่จำเป็นต้องเสียพลังงานมากขนาดนั้น ไม่แน่ว่าจะได้กรงจับปูหรือไม่ ในขณะนั้นทีมเดลต้าได้ออกแพไปก่อนแล้ว เนื่องจากจอร์แดนเคยอยู่ในนาวิกโยธินมาหลายปี ดังนั้นภารกิจลงน้ำจึงถูกมอบให้เขา ในขณะเดียวกันทีมชาลีก็ออกเดินทางเช่นกัน ตามความสามารถของแพสามารถรองรับแองจี้ได้เพียงคนเดียว แต่เพื่อนร่วมทีมคิดว่าการให้ผู้หญิงลงน้ำไม่เหมาะสม ดังนั้นหลังจากขึ้นฝั่งพวกเขาจึงปรึกษากัน สำหรับนิกเขาไม่สามารถให้ โอกาสนี้เป็นงานของผู้หญิง เมื่อได้ยินคำนี้แองจี้รู้สึกไม่พอใจทันที เขาคิดว่านิกกำลังดูถูกเขาอย่างชัดเจน ดังนั้นแองจี้ที่ทนไม่ไหวจึงตอบกลับไปทันที ทั้งสองจึงมีการโต้เถียงกันครั้งแรก โชคดีที่มีเซตอยู่เพื่อพยายามประนีประนอม นิกจึงตระหนักว่าแพไม่มีความลอยตัวเพียงพอ หลังจากทะเลาะกันครึ่งวันทั้งสองก็ตัดสินใจให้แองจี้ลงน้ำ ในเวลานี้ทีมเดลต้าได้ออกเดินทางไปแล้วครึ่งชั่วโมง มีพายและแพไม้ที่เชื่อถือได้ จอร์แดนบนแพนั้นไปได้เร็วมาก เร็วมากจนทิ้งคู่แข่งคนอื่นไปไกล เห็นสมาชิกทีมชาลีที่ยังอยู่ริมฝั่งเยาะเย้ยตัวเอง หันกลับไปดูถึงรู้ว่าแองจี้ตามหลังมา เป็นที่รู้กันว่าทนได้ก็ทนไป จอร์แดนเลยนอนบนแพทำวิดพื้น การกระทำนี้แม้จะไม่รุนแรงแต่ก็เป็นการดูถูกอย่างมาก แองจี้เห็นฉากนี้แล้วก็โกรธมาก เธอตั้งใจว่าจะต้องเอาชนะจอร์แดนให้ได้ ในเวลานี้ทีมนักฆ่าอีกด้านหนึ่งก็พร้อมออกเดินทางแล้ว อย่างไรก็ตามเพราะแพมีขนาดเล็กและไม่มีไม้พาย ทำให้ไบรอันต้องเหยียบน้ำอยู่กับที่ ในขณะนี้เขาไม่สามารถสนใจคำแนะนำของฮาเวียได้ เขาต้องพยายามรักษาความสมดุลของเรือให้ได้ ดังนั้นในสนามจึงเหลือเพียง การแข่งขันระหว่างจอร์แดนและแองจี้ แองจี้ในฐานะนักตกปลามืออาชีพ เธอเก่งในการสังเกตทิศทางของน้ำในทะเลสาบ ดังนั้นเธอจึงเริ่มใช้ประโยชน์จากกระแสน้ำไหลลงไป ขณะนั้นจอร์แดนยังไม่ตระหนักถึงความรุนแรงของสถานการณ์ ยังคงเลื่อนไถลไปข้างหน้าอย่างไม่รีบร้อน แต่เมื่อเขาหันกลับมาก็พบว่าแองจี้ได้เข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าด้วยการช่วยเหลือจากการไหลของน้ำในทะเลสาบ ไม่เกินสิบนาทีแองจีประสบความสำเร็จในการแซงหน้า และเป็นคนแรกที่ไปถึงเกาะเล็ก เธอไม่กล้าละเลยและรีบหากรงดักปู เพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับกลุ่มอื่นๆ เธอจึงหยิบเพิ่มอีกสองกรงจากข้างๆ จากนั้นก็พากลับไปที่แคมป์พร้อมกรงดักปูสามกรง ในขณะเดียวกันจอร์แดนก็ถูกน้ำในทะเลสาบพาออกนอกเส้นทาง เริ่มที่จะออกไกลจากเกาะเล็กๆ นอกจากนี้สมาชิกกลุ่มอื่นๆ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีมอัลฟาเพราะมีแค่จัสตินคนเดียวที่ทำแพ ดังนั้นพวกเขาไม่ได้คิดจะแข่งขันเลย ส่วนทีมนักฆ่าก็ไม่ต่างกัน เพิ่งจะไปได้ครึ่งทางไบรอันก็ทำไม้พายหล่น ไม่มีทางเลือกจึงต้องขึ้นฝั่งกลับค่ายก่อน ไม่คิดว่าสุดท้ายจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำภารกิจสำเร็จ เห็นเพื่อนร่วมทีมดีใจจนยิ้มไม่หุบ กลับถึงแคมป์แองจี้ที่เหนื่อยล้าก็ล้มตัวลงนอนทันที นิกก็รู้ตัวว่าทำผิดพลาด และขอโทษแองจี้อย่างจริงจัง ทั้งสองก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว พรุ่งนี้ก็จะได้ลงน้ำจับปูแล้ว เมื่อเทียบกันแล้วจอร์แดนที่เคยนำหน้าอยู่กลับแย่จริงๆ ต้องกลับแคมป์ด้วยความท้อแท้ เมื่อเผชิญกับความคาดหวังของเพื่อนร่วมทีม เขารู้สึกผิดและน้ำตาไหลออกมา โชคดีที่พวกเขาไม่ได้สนใจผลลัพธ์มากนัก ทั้งสามคนกอดจอร์แดนอย่างเข้าใจ สถานการณ์ในสนามเปลี่ยนแปลงและซับซ้อน ต่อไปผู้เล่นจะรับมืออย่างไร เรามารอดูกันต่อไป